เปลือกส้ม มีประโยชน์อย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับ เพราะว่าในเปลือกส้มจะมีกรดของส้มอยู่ เวลาเรานำไปกำจัดปลวก หรือว่ากำจัดมดกำจัดแมลงนะครับ มันก็จะตายแบบง่ายๆครับ และอย่างกรดของส้มนี่แหละครับทำให้ ปลวก เวลาจะฉีดพ่นไปไม่ถึง1 นาที มันก็จะหยุดนิ่ง หรือว่ามันตายนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนำเปลือกส้ม ไปกำจัดปลวก ด้วย กันเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัดปลวกครับ กำจัดปลวกด้วยวิธีง่ายๆครับ เมื่อปลวกขึ้นบ้านของเรากินไม้ หรือว่าใต้กระถางครับ ส่วนมากแล้วมันจะกินไม้จนหมดนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนแล้วครับ เพราะว่าเราจะมาทำการกำจัดปลวกกำจัดด้วยวิธีไหนครับกำจัดยังไงครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปกำจัดปลวกด้วย กันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำไปกำจัดปลวกนั่นก็คือเปลือกส้มนี่เองครับ เปลือกส้มจะมีกรดของส้มอยู่เวลาเราบีบนะครับ กรดของส้มมันจะออกมานี่แหละครับ เป็นตัวกำจัดปลวกได้อย่างดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะใส่เปลือกส้มในครกกันนะครับ เสร็จแล้วให้เราตำครับ ตำจนละเอียดเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราตำเปลือกส้ม ให้ละเอียด พอประมาณนะครับ เราก็มาใส่น้ำครับ เราใส่ไม่ต้องเยอะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราจะมาทำการกรองกันนะครับ ถ้าเราไม่กรองเม็ดเครื่องฉีดพ่นเราเนี่ยครับ มันจะอุดตัน ในป๊อกกี้หรือว่าเครื่องฉีดพ่นเราได้นะครับ เราก็ต้องทำการกรองกันครับ เทนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็ได้น้ำยากำจัดปลวกแล้วครับ แต่ว่า เราจะมาใส่ อันนี้ด้วยนะครับ น้ำส้มสายชูครับ ให้เราใส่ลงไปเลยครับ1 ช้อน แล้วก็ตามด้วยเกลือครับ เกลือป่น หรือว่าเกลือไอโอดีนแบบนี้ครับ1 ช้อนครับ อีกอย่างนึงก็คือน้ำยาล้างจานครับ ให้เราใส่ปลายช้อนก็พอนะครับ เสร็จแล้วเราคนครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้น้ำยากำจัดปลวก กันแล้วนะครับ
เมื่อเราเทใส่ในป๊อกกี้แล้วนะครับ เราก็เขย่าอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นตรงที่มีปลวกได้เลยนะครับ ปลวกเต็มเลยครับคุณผู้ชมครับ ฉีดเลยครับ ฉีดพ่นน้ำยาของเราลงไปแบบนี้ครับ ไม่ถึง 1 นาทีครับ รับรองปลวกตายแน่นอนครับ ตรงไหนมีปลวกเราก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ผลลัพธ์ดีเกินคาดครับ แค่ 1 นาทีเองครับ ปลวกตายเรียบ หายเกลี้ยงแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำน้ำยากำจัดปลวกในวันนี้ครับ